บิ big boy, man, le o le o e ๊กบอยมานี่ดูกินข้าวแล้วเหรอวะแล้วเออกินข้าวแล้วบัดนี้กูสิแบ่งเบียดทั้งนั้นเด้อบิ๊กถางหญ้าอ้อมเฮือนนี่เนี่ยบอยตัดฟื้นมังหงส์สวนนี่ป้าคำตากูไ่อยากมึงกูคือได้เฮ็ดเบียดวะได้เฮ็ดเบียดบดใครมายางกูนี่น่ะกูให้เฮ็ดเบียดบดโอ้บิ๊กบูมแมนแล้วจังค์สิน่ะโอ้คำตากูไม่อยากมึงเด้มึงต้องพากูไปเลาะ ไปเที่ยวคิดซะเดเดเปไปลอยน้ำยู่ไอ้เต็กมึงแม่นสิใส่กูเฮ็ดเวียกโอ้มึงหวังสูงปานนั้นวะกระซั้นตัวมาอย่างกะพาเลาะพาเที่ยวพาไปเล่นน้ำยุ้ยเต็กอย่างเข้มแข็งเด้มุงแม่นสิไพ่ทางหญ้าทางสวนอยู่นี่มึงดูมาอย่างก็เอาไข่ให้กินที่ให้เฮ็ดเวียกบักหลายๆหนึงสิกูบ่ม,มาอย่างมึงจักเทื่ออีกเด้เอา้าแล้วใครบอกให้สู่มาสู่มาเอง,เองบ่้งแมนบ่ รงสุเจษบุหติหตฮิดแล้วเราจะท่องเที่ยวได้เออไปไปฮิปเพชระนะซิปิลินไปเที่ยวน,นี่มีเงินเท่าไหร่มึงมีมึงจ่ายเจ้าเด็กซิปิลินเนี่ยวุ้ยเงินก็ไม่ได้ไปเลยเอาคือว่าสันเออมึงพาไปมึงกระจายตัวบ่ได้ฮิทใ,ใจให้ยังเงินไผงเงินมันเน,ะนาะเดี๋ยววาสันแม่

เฮ็ดเบี like ้ยเฮ็ดให้ม hmm. ันละว่าอะไรเนาะฝวกอุ่นยาดุกขีเอาเด็กดีเช่วยคำพูดคำตายในเด้อยาดุกขียวตัวนี้น่ะมันเป็นยาดุกขียวสมุนไพรผสมน้ำยาบนปากเด็กน้อยอายุสองปีขึ้นไปใซดได้ใซดแล้วมันจะช่วยกำจัดข้ามเย็นปูนให้ได้เข้าเอาขาวขึ้นให้ลมหายใจหอมสดชื่น